สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รับชมช่วงของตุ๊กตาอยู่เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ตุ๊กตาก็อยู่ลงคลิปวิดีโอไปเก็บเห็ดอยู่ในป่าผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ ตุ๊กตาไปต่างประเทศ แต่ตุ๊กตากลับมาแล้วเนาะจ้ะ กลับมามื้ออื่น เดี๋ยวมื้อนี้ตุ๊กตาพาไปเบิ่งบรรยากาศในป่าเห็ดเนาะจ้ะ ตุ๊กตาไปผู้เดียว ว่าบรรยากาศในป่าเห็ดอีเป็นตาจั่งใดเนาะจ้ะ ไปเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งเลยจ้ะในป่าเห็ด ตุ๊กตาเฮ็ดคลิปไว้แล้วจ้ะ ไปกันเลย
พี่น้องเอ้ยมา เข้าป่าคนเดียวพี่น้อง มีแต่เห็ดพี่น้องเอ้ย นี่ก็เห็ด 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 ทางพู้นก็เห็ดพี่น้องเอ้ย เต็มไปเบิด ตื่นเต้นอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดพี่น้องเก็บเห็ด เห็นบ่พี่น้องเห็ดเห็ด แต่ว่ามันอีเก็บยากอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันอั่นมีขี้หญ้าหลาย อยู่หลังบ้านพี่น้อง อยู่หลังบ้าน หลังโรงพยาบาล ป่า ป่าโรงพยาบาล เก็บกองไว้ก่อนพี่น้อง แล้วค่อยมาตัดขา มานั่งตัดขาพี่น้อง ตุ๊กย่างถีบจักรยานเล่นซื่อๆพี่น้อง ออกไกลทาง เดี๋ยวค่อยมาตัดขาทีหลังพี่น้อง เก็บก่อน ได้หมู่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย เก็บจั่งใดก็บ่เบิดอยู่ผู้เดียว พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นใน เฟซบุ๊ก เห็นใน YouTube นะ มาพี่น้อง เห็ดเหลือง เห็ดแคนตาแลนพี่น้องเอ้ย ป่าหลังบ้านนี่ล่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าเวลาออกจากอีจำหม่องได้บ่ ปีหน้าพี่น้องเอ้ย เห็ดอันนี้ออกรอบเดียวพี่น้อง ออกแล้วออกเลยภายในปีเดียว เที่ยเดียวพี่น้อง บ่ออกลำลีลำไรพี่น้องเอ้ย ปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่ง ถ้ามีคนซื้อตุ๊กก็ขายเด้อจ้ะ แต่ตุ๊กบ่คิดว่าตุ๊กอีพ้อเห็ดดอก ย่างผู้เดียวมั่วๆพี่น้อง บ่ บ่ค่อยรู้จักป่าปานใด เห็นว่าหม้องใดมันเป็นป่าก็เลยลองย่างเข้าเบิ่ง เอาไปเอามาก็พ้ออีหลี พี่น้อง เดี๋ยวตัดขาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเอายากอยู่เด้พี่น้อง หญ้า หญ้ามัน มันขึ้นใต้หญ้ามันเอายาก ให้ เขาก็อีหาเห็ดกัน ให้ พ้อคน เขามาย่างเลาะป่า พี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งตุ๊กเก็บเห็ดเด้อจ้ะ นะพี่น้อง อย่าปาก อย่าปากพี่น้อง อย่าปาก หมู่บ้านตุ๊กตาเองจ้า เอามากองไว้พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ดอกน้อยดอกใหญ่ ค่อยๆเก็บเด้พี่น้อง เก็บฟ้าวบ่ได้เด้เห็ดอะนะ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บพี่น้อง คุณตามา คุณตาพาเลาะป่า คุณตามาจากบ้านต่างประเทศแล้วพี่น้อง ตาอยู่บ้านอาทิตย์กว่าๆผู้เดียวกับลูกชายคุณตา ตาพาเข้าป่า แบบพี่น้องว่า เบิ่งพี่น้อง ค่อยเก็บพี่น้องที่อยู่ใต้ไม้พี่น้องนะ พี่น้อง อยากฮ้องให้ป่าแตกเด้พี่น้องเอ้ย สะออน เก็บกองไว้แล้วค่อยตัดทีหลังพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ดอกนี้ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง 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 พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง มาผู้เดียวพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่เห็ด มีแต่เห็ด โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวนะพี่น้องเด้อ ผลงานวันนี้นะคะ ป่าหลังบ้านค่ะ คนเข้าไปแต่อันในภูเขาเลิกๆนะ เขาบ่คิดว่าอั่นภูเขาอยู่รอบๆบ้านนี้ออกนะ เขาเข้าไปแต่หม้องมีเสือมีหมีเนาะจ้ะ ตาก็เก็บเอาอยู่นี่แล้วหลังบ้านนี่ นั่นนะพี่น้อง ทำความสะอาดก่อนบาดนี้ อันนี้คือเห็ดใส่ถุงใส่กระดาษไว้เนาะจ้ะเนาะ ถุงละโล นี่ตุ๊กตาทำความสะอาดแล้วเนาะจ้ะ นี่มีลูกค้าจองแล้วจ้ะ กะบ่ได้ว่าโลเป๊ะๆนะพี่น้อง ใส่โลสองขีดโลสามขีดอยู่เด้อพี่น้อง เพียว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นบ่ได้มาเอา มันกิโลเห็ดมันก็อีแห้งลง กิโลมันก็อีลดลงเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยใส่เพียไว้ให้เพิ่น เพิ่นสั่งสามโล แต่ว่าจริงๆแล้วเพิ่นต้องได้พุ่นละสามโลกว่าๆ สามโลครึ่งอะพี่น้อง ตุกนะ ใส่ อันนี้คือเห็ดที่ว่ามันดอกน้อยบ่เอาใส่ให้เพิ่นเนาะจ้ะ ตุกเอาไว้กินเองเนาะ แซ่บได้พี่น้อง ผัดใส่น้ำหมอกน้ำมันแซ่บ ใส่ต้นหอมบ้านเฮาแซ่บ ผัดอันนี้แกงแบบลาวๆบ้านเฮาบ่แซ่บพี่น้อง ต้องผัดใส่น้ำมัน ใส่ไอ้ต้นหอม ใส่เนย อร่อยพี่น้อง อันนี้ดอกนี่ ตุกเลือกแล้วเนาะจ้ะ เลือกเอาอย่างดีให้เพิ่นแล้ว อันน้อยก็บ่เอาให้ลูกค้าเนาะพี่น้อง ถ้าเพิ่นก็อีมีอยู่เอา ถ้าเพิ่นอยากได้เฮาก็แถมไปจั่งซี้นะ แม่ค้าใจดีพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวว่าตุ๊กตาอีกได้ขายจากโลเนาะจ้ะ มื้ออื่นอีเข้าป่าเก็บสะสมไว้แช่ตู้เย็นเนาะจ้ะ
คลิปนี้ถ้าเป็นจั่งใด ตาก็ฝากไว้กดไลค์กดติดตามหรือว่า อันอยากเข้าป่าเห็ดกับตุ๊กตาอีกกะ รอเบิ่งคลิปหรือว่าชมคลิปต่อไปเนาะจ้ะ หม้องใดที่พ้อเห็ดหลายๆก็บ่มีเวลาอีถ่ายรูปให้เบิ่งย้านเก็บเห็ดบ่เบิดพี่น้อง ไปผู้เดียวก็เสียวๆสันหลังอยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็เลย มื้อนี้ก็ได้ลงคลิปเล็กๆน้อยๆไว้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามตุ๊กตาเนาะจ้ะ ไอ้ YouTube ตุ๊กตาตุ๊กตาเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้ะ ขอให้พี่น้องรอดปลอดภัยจากโควิดเนาะจ้ะ รักคนไทยทุกคนนะจ๊ะ นะจ๊ะ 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 สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย